กราบเรียนท่านผู้อำนวยการที่เคารพ ดิฉันนางสาวฐิตินันท์อภัยรุณ ครูศูนย์การเรียนรู้ รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง วันนี้ขอนำเสนอผลงาน Best Practice เรื่องการบริหารจัดการศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งเป็นผลการดำเนินงานที่มุ่งตอบสนองต่อนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งการสร้างสถานศึกษาปลอดภัยจากยาเสพติด และการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านประชาธิปไตยต่อไป
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์หลักของการดำเนินงานมี สาม ประการคือ หนึ่ง สร้างศูนย์การเรียนรู้ให้เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สอง ยกระดับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประชาธิปไตย สอดคล้องกับภารกิจการเสริมสร้างพลเมืองที่เข้มแข็ง สาม พัฒนาการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นต้นแบบแก่ศูนย์การเรียนรู้อื่น ๆ ในเครือข่าย
กระบวนการดำเนินงาน การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล เพื่อขับเคลื่อนในการพัฒนาของงานทั้ง สาม ด้านคือ
ด้านสถานศึกษาสีขาว กำหนดนโยบายชัดเจน จัดทำแผนการสร้างภูมิคุ้มกัน เฝ้าระวัง บำบัดฟื้นฟู และสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้านประชาธิปไตยในสถานศึกษา ร่วมมือกับกกต และภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมอบรมความรู้ประชาธิปไตย จัดการเลือกตั้งจำลอง และเผยแพร่ข้อมูลสิทธิหน้าที่พลเมือง ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาบุคลากร และบูรณาการเครือข่ายชุมชนให้มีส่วนร่วม ผลลัพธ์และประโยชน์ ผลที่เกิดขึ้นคือ นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดมากขึ้น ตื่นตัวด้านประชาธิปไตย และเข้ามามีส่วนร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอย่างเข้มแข็ง ส่งผลให้ชุมชนและศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ได้รับการยอมรับว่า เป็นต้นแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการ
ความสำเร็จและรางวัล ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน และได้สร้างผลงานที่โดดเด่น โดยผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้า
ร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับเงิน และยังผ่านการประเมินมาตรฐาน สสปชต ในระดับดีมาก สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการดำเนินงานที่ครอบคลุมทั้งด้านคุณธรรม ความปลอดภัย และประชาธิปไตย ซึ่งสอดคล้องโดยตรงกับนโยบายและตัวชี้วัดสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ จากการดำเนินงานทั้งหมด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เราสามารถขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่ผลสำเร็จที่จับต้องได้ ทั้งด้านสถานศึกษาสีขาว และการพัฒนาประชาธิปไตยในชุมชน ดิฉันและทีมงานมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน และพร้อมถ่ายทอดเป็นต้นแบบให้ศูนย์อื่น ๆ ต่อไป ขอบพระคุณค่ะ